วันนี้เราขอรถพิกิตเอ่อรีวิวหนึ่งคัน
รีวิวหนึ่งคันครับ
NSR
กี่ปีแล้วพี่กิ๊ด
โอ้ยยี่สิบขึ้นเลย
ยี่สิบขึ้น
ยี่สิบขึ้นนะ
NSR ตัวแรกนะตัวนี้
อ่าตัวแรกตัวแรกตัวนี้
เดิมแต่ว่าเป็นโช้คของไอ้โซนิก
อ๋อ
ของที่เรามีใส่ไหมใส่มากมายอ่ะ
โซนิก โซนิก
ไม่มากมายแต่อะไรเทพนะ
โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ทีมงานสจแบตเตอรี่หรือ บังแขก Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ รอไหม เท่ เราก็ได้เสื้อสจ number one มาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ โอเควันนี้เราก็จะไปดู NSR ตัวแรงแห่งระดับตำบล ซึ่ง น้อยคันจะมีคนได้เห็นเนาะแล้วก็
แกไม่ค่อยเอาออกมา
ไม่ค่อยมีใครได้เห็นเพิ่งปั้นเซ็ต เราก็จะมารีวิวให้ดูแล้วก็ โชว์ของในร้านนิดหน่อยว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสมงยาง แถวหนองหนองยางเนาะเป็นช่างที่คนหนึ่งที่มาอยู่กับพี่ตะ โคราชนะตะ สารลอยอะเนาะ โอเคไปดูแล้วก็มาอยู่กับบ้านแกแล้วเนาะ เออพี่ แนะนำตัวพี่อันนี้พี่แจ็คกิตนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็พี่ต้นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ต้นหายไปไหน
ก็อยู่นี่แหละไม่ไปไหนไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่มาหาพี่กิตนะครับวันนี้
นี่ วันนี้เราขอรถพี่กิตเออรีวิวหนึ่งคัน
รีวิวหนึ่งคันครับ
NSR รถคันนี้มัน
อ่า
จักปีมาแล้วเนี่ยรุ่นนี้
กี่ปีแล้วพี่กิต
โอ้ยยี่สิบขึ้นเลย
ยี่สิบขึ้น
ยี่สิบขึ้นนะ
ตัวตัวแรกไหมพี่กิต
ตัวแรก
NSR ตัวแรกนะตัวนี้
อ่าตัวแรกตัวแรกตัวนี้
มันมีตัวมันมีตัวหนึ่งเป็นไฟ ตูดกลมใช่ไหม
ผม
ใช่
อ๋อ
อ่า ตัวแรกตัวหากินเลยตัวนี้ <laughs> สมัย
<laughs>
สมัยยุคโอ้ยุคเก้าสิบสมัยยุคนั้นเนี่ย
ยุคเออ
โอ้ยุคก่อนเก้าสิบเนี่ย
เอออะไรหนองมะโคก
เออ อ่า
อื
ทางไอ้กิโลเนาะรถกิโล
ม อันนี้ทำอะไรไปหนึ่งนะพี่เริ่มจากเอาชุดหนาชุดหนาชุดหนา เดิมไม่เพียงแข็งคอ
แพงพอ
แต่คอเดิมแต่ว่าเป็นโช้คของไอ้โซนิก
โอ้
อ๋อ
ของที่เรามีอะใส่ไหมใส่มากมายอ่ะ
ของโซนิก โซนิก
ไม่มากมายแต่อะไรเทพนะ
อืม อันนี้
<laughs> โอ้บอกเลยว่าหายากอ่ะทุกคน
อะไร พอมีนิดหน่อยอ่ะอ่า
อ่า
ครับทีแซด
ประกับของที
เอ็ม
แซด เอ็ม ดัมเบรก
แท้
เวฟไหม
ของอะไรร้อยยี่ห้า
ไม่ใช่เว้ยร้อยยี่สิบห้านะครับ
ในของแท้
หนึ่งของแท้ของแท้
แล้วก็เป็นจานเจาะโอ้โลน
ครับ
ล่อล่อเนี่ยของอะไรครับเนี่ยอาร์กอนไหม
ของอาคอน
นี่นะครับอาร์กอน แท้ไหมพี่
แท้
แท้เลย
แท้ด้วย
ยาง
อ่า
หลัง
ท่อท่อท่อ
ท่อสำลักไง
ก็ของของเรานี่แหละ
อ่า
อ่าท่อทำเอง
อ่าทำเองนะครับท่อ
สูตรของพี่แจ็คกิต
ของพี่กิ๊ดเลยสนใจได้มาเลยนะ
อืม ล้อหลังเป็นขอบเท่าไหร่พี่
จะมีโลโก้
สิบแปดไหม
สิบแปดสิบแปด
โอ้โห
แปดอาก่อน
สิบแปดอาร์กอน ยางหลังแบ็คแลด
อย่างยึดโตน
ดิสโตน
ชอบเฟรมอ่ะเฟรมของใครวะ
ไปรุ่นตัวฮิต
เฮ้ยวัยรุ่นจะฮิต
อืม เฟรมหลัง เฟรมหลังมิเนียมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เปลี่ยนใหม่กล่องเล็ก
อืม โช้คหลังนะครับ
ตัวนี้มันโอ้ยโชคนั่นแล้วกันที่ว่าโชคโม
อ่ะ โชคอ๋อ
โอ้ของคาจิว่า
โชค
ตัวดีอ่ะเอาพูดง่ายเลย
คาจิว่านะครับ
ลองกดด้วย
แล้วก็ปรับเซตนิดหน่อย
อ่า ไอ้ลองก็ดูหน่อย
ลองลองกดดูดูดู นี่ไง เอ๊ะ
โอ้ยโ
เอ๊ะ
อ้โห
นี่คนนิ่มเลยซิบเลยอะ
เฮ้ยดูมันดึงสิ้นละเป็นตัวดีให้ด้วยของแพงของแพงไม่ได้เลย
ยุคเก่าถึงก็รุ่นเราดี
ยุคเก้าศูนย์เขาทำนี้เลย
อันนี้มาถึงเครื่องแล้ว
เอาเครื่อง
เครื่องทำอะไรบ้างทีนี้
อัพทีซี
โอ้นี่นะ
ลูกหกหก
พี่เสือมันเสือเดิมมันเลยไหมฮะ
ตัวนี้เป็นเสือเดิม
เสือเดิม
เสือเดิมแต่ทำเชื่อมทำอะไรใหม่หมด
อ๋อ
ทำเป็นไอเสียแฝดอ่ะมันเอ็นโปอ่ะ มันจะขี่ง่ายหน่อยเออ
ทำไอเสียแฝด
ไอเสียเฟียดด้วย
อืม
เออ
เนี่ย
เป็นเสือเดิม
ทุกคนเสื้อเดิมเป็นอย่างนี้นะ นะนะ
อ่า
ดูไว้นะเสื้อเดิมเป็นอย่างนี้แต่ในนี้ไม่ใช่เดิมนะ
อันนี้เสือเดิม มันจะเป็นยังไงไอเสีย
นั่นแหละ
อ่า
เสียรูเดียว
ไอเสียลูกเดียว
มีวาล์ว
อ๋อ
เนี่ยมันมีวาล์วเนี่ยนะมันมีวาล์วด้วยเนี่ย
ตัวนี้ก็ใช้ได้เสือ
อ๋อ
นะ
เสือใส่ลอย
โอเค
อ่า
แต่แกทำเป็นไอเสียสองรู
อ๋อ
ทำเป็นแฝดเพราะมันลูกใหญ่ประคองเหรียญเลย
ลูกเท่าไรครับ
หก
โอ้ คันนี้ลูกหกสิบหกมิลนะครับวัยรุ่น
ไอ้รุ่นดูนะไอ้รุ่นดูนะ
โอ้โหชักมีชักด้วยนิดนึง
ช่างสมัยก่อนนะ
ชักไหมพี่
ต่อ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
อ่าบอกไม่ได้เป็นสูตร
ไม่มาก
รีดเดิมไหม
ไม่เดิม
ก็ไม่เดิมอ่ะ
ไม่เดิมอะเนาะนั่นแหละรีดใหญ่
มีฟอสมีเฟิร์สก็ไม่ใช่ครับมันเป็นอะไร
อืม
ไม่ใช่
ก็ไม่รู้นะ
อันนี้อุดอะไรครับพี่ตรงนี้
สองสี
อ๋อนี่เป็นอ๋อปั๊มออโต้รถ
สองถัง
สองถังออกเทนออกเทนออกเทน
อ๋อปั๊มน้ำไฟฟ้าของอะไรพี่เนี่ย
อ่า
ปั๊มเบนซ์
เบนซ์ อ๋อหมอน้ำมีเนียม
หมดแล้ว
คันนี้ขบูเป็นขบูอะไรครับพี่
ใจ
หัวใจ
ขบูหัวใจนี่มาจะให้ดู
วาย
โอ้โห
แล้วหัวใจกันหมด
เห็นไหม
หัวใจมันเป็นหัวใจเลยแหละหัวใจ
อืม
เออดูนะดูหัวใจ
นี่นี่เห็นไหมนี่นี่
เอ้ยไปติดด้วยนะไปรุ่นนี่ ไปเลี้ยวติดนะไปรุ่น
นี่ไฟติดก็ติดนะเฮ้ยมีไฟเลี้ยวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอ่า เย็นดู
ไปหนาติด
ไปหนาติดดู
อ่า
ไปหนาติดแบบว่ารถแบบสปอร์ตอ่ะเด้ดูดูดูไปรุ่นดู
โอ้ เฮ้ยเหมือนรถแบบยุคเก้าสิบแบบโคตรเท่เลยเนี่ย
เฮ้ย ของแท้เลยเฮ้ย
ไม่ได้ไฟไม่สีตายเยอะ
นะ
เออ
อ๋อเพชรเยอะตรงนี้ใช่ไหม
เออ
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 มันไม่กัด
มีโรยกากเพชรให้ด้วย
เออ
ทำเอง
พี่ทำสีเนี่ย
นี่
สีแต่เดี๋ยวนี่แหละ
ไอ้แน่
อ่า
คิดดิ
ของคนเก่าๆเก็บมาใส่
เราดูว่าทางนี้
ทำสีเอา
มีเสิร์ชสียังซุดทำใหม่มันไหมหรือว่ายังไม่ได้ทำนี่พี่
สีนี่ทำ
นานแล้วเหรอ
นานละยี่สิบกว่าปีละ
ไอ้คันนี้ยี่สิบกว่าปีวะ
ใช่
แกโยงของอะไรพี่
ของบานๆเนี่ย
มันบ้าน
บาน
ครับมันบ้าน
ๆไม่เน้นแพง ไม่เน้นแข็งแรงแล้ว
ครับ
มัวใหม่ มันยาวไปเราเจาะทำใหม่ขยับเข้ามาใหม่
อ๋อ
ป่าสวยจริงพูดยังไงเนี่ย
หมอน้ำก็ของที่เรามี
ละเอียด
ซี บี อาร์
ปิดใช้แบตใช่ไหมพี่
แบต
อืมใช้ได้ใช้ได้อยากฟังเสียงเลยขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
อ่าฟังเสียงพี่
แล้วก็ขอขอฟังเสียงหน่อยนะ
โอ้โหนี่ดี
ปิดเลย
จอดนานหมด
มีแล้ว
ไงเป็นไงเป็นไง เดี๋ยว เสียงโคตรใสอ่ะ เสียงใสใช่ไหม ฟังเสียงเลย โอ้ เสียงโคตรนิ่มอ่ะ เสียงเสียงเสียง เงียบเลยเนาะ เงียบปะวะ เป็นไงเป็นไง
เป็นไงล่ะเป็นไง
ดีป่ะ
ดินอยู่เลย หาดินอยู่เลย หาเนี่ยมั้ย
ร้านแบบ
เออนี่แหละต้องวันนี้ เออ
ซีบีสามร้อย น้ำมันอะไรพี่
โอเค
น้ำมันฟ้า อันนี้เอาแบบแค่ครึ่งปอกพอนะ ไม่อยากเบิ้ลนะคนเฒ่าอยู่ในบ้านนะ
อ่าไปดูพี่เลย เพิ่งรันดินอยู่เลย
อืม
ยังไม่ได้เดี๋ยวได้มาลองแน่
เพิ่งเพิ่งเซตเพิ่งเซตเอาแค่ครึ่งปอกไปพอ
ได้ลองแน่เดี๋ยว
<laughs> แล้วได้เห็นได้ได้เห็น
คลิปหน้า คลิปหน้าเราได้
โอเค แล้วก็มาเยี่ยมชมลงกลึงเออ
ลงเครื่องเนี่ยอ่ะคิดมีจะได้แนะนำเขามาควรอะไรพี่
ลงอะไรใหม่นะลูกพี่
อ่าพี่ลอง
เดี๋ยวผมพาไปดู
ลองลองพาดู
อ่า
พี่พาดูด้วย
ร้านพี่
พี่มันจะได้มันจะได้เขาแนะนำเขา
นี่นะ
อ่า
อันนี้
ฝั่งนี้
อ่า
ฝั่งนี้ลง
อ๋อ แล้วอะไรมีนะทั่วไป
ทุกอย่างเอาทุกคิด
มันคงน้ำมันเครื่องสตรงสเตอร์ล้อยางนะครับฝากบ้านลูกพี่ไปด้วยพี่จักริด
อันนี้ก็
แล้วก็ อันนี้ล่ะ
แท่นกลึงใหม่นะ
เย็ดอ่า
อ่า
แผ่นควนไหมอันนี้ตัวควนไหม
ตัวควันตัวควันตัวควัน
เก้าสิบ
อ่า
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเครื่องคัดเงานะเพิ่งลงสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย
ตัวขัดเงาเนี่ย
นี
นิ่ม่ไงนิ่มไงนิ่มไง
แล้วเราจะได้มาใช้บริการกันง่ายขึ้นเลยที่นี่กำลัง
เอ๊ะที่เราถ้าเราจะมาควนเนี่ยพี่
เทสเครื่อง ครับ
เราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเย็ดบอกทาง
อ่า
นี่แหละบ้านดอน
เลย
บ้านดอน
บ้านดอนนะ
ชื่อหมู่บ้านดอน
ติดบ้านสงเนี่ย
ติดบ้านสง
อ่าเส้นบน
อ่า เส้นบน
เส้นบนสงยางนี่แหละ
อ๋อ
เขารู้จัก
ใครดูคลิปก็จะรู้
มันไกลเมืองไงเราไม่อยากไปไกลมันเสียเวลา
ใช่ใช่ใช่พี่
ใช่ใช่ครับ
เอามา เรียนเอง
วัยรุ่นทุกคนนะแนะนำเลยที่ควรเลย
ครับ
รับประกันเลย
มีมีที่ควรหนองยางมีแล้วนะครับ
หนองยางมีแล้วนะครับ
มันไกลเมืองอย่างว่าแหละลูกพี่เวลาจะไปแต่ละทีมันใช้เวลานานเนาะพี่เนาะ
โอเค
กว่าจะได้เสีย
รออีกนิด
ก็จะได้กดเราก็จะได้แบบ
เวลา
โอ้ยเรามานี่ดีกว่าง่ายกว่า
ใช่ใช่
เดี๋ยวแกจะลงลูกคงลูกสูบเนี่ยเรารอเวลาสักแป๊บนะเดี๋ยวแกลงแน่แน่
เนาะ อีกสัก สิ้นปีนี่มีได้เสียวแน่นอนเนี่ย
ได้เสียวแน่เอาบอกเลยแต่ สนามบุรีรัมย์เอ็นตัวนี้อาจจะไปด้วยครับอ่า
อ่า
เดี๋ยวไปคู่แน่
สนามสนามบุรีรัมย์อาจจะเห็นเลยครับนะ
ไปนะพี่ไปนะ รับฝากเขาพี่นะไปเนาะโอเคไปด้วยกันอ่าจัดไป
เดี๋ยวขอสักสองสองหมื่นวิวเดี๋ยว test โชว์เลยครับเนี่ย
อ่า อ่าเอาเทสโชว์เลย
ถ้าได้สองหมื่นวิวเดี๋ยว test ให้ดูเลยครับเนี่ยเนาะ
อ่าได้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 
อ่า โอเคเนาะแล้วก็
เอา
ฝากกันไปใครชอบคลิปนี้
เดี๋ยวฝากกินด้วยนะครับเนี่ยทางกินนะครับโคราช
อืม ทางคลิป
หรือหนองยางนะครับก็ฝากแกด้วย
อ่า ฝากไว้ด้วยใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานสจแบตเตอรี่หรือ Bang แขก Channel หน่อยนะครับ ได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วก็ ฝากผลงานของพี่ไปด้วย
ของพี่กิ๊ดอ่าฝากผลงานพี่ด้วย
มีผลงานอีกเยอะเดี๋ยวเราจะค่อยๆ insert ไปดู โอเค ไป แล้วก็เหลืออีกคันหนึ่งนะวัยรุ่น นี่นี่มาเถอะ
ไปกันแค่พัดไหวพัดกันไหน
คันนี้อ่ะ ลูกใหญ่หกสิบกว่ามิล เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ Let's go.